สวัสดีทุกคนครับ พบกับผม HOSSALONSO ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงนักเตะคนหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลในตอนนี้อย่างแท้จริงเลยนะครับ เขาคนนั้นก็คือโดมินิก โซโบซไลนะครับ ซึ่งผมเอาเรื่องราวเนี้ยมาเล่าก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา 5 ทุ่มครึ่ง ซึ่งถ้าใครจำได้นะ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 เนี่ย โซโบซไล นอนลงกับพื้นครับ ราวกับหมดแรงแบบโอ้โหแบบไม่สามารถจะทำอะไรต่อได้แล้ว เนื่องจากตัวเขาวิ่งตลอดทั้งเกม และเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าชัยชนะที่ถิ่นเอติฮัดได้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 10 ปีเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับว่าเรื่องราวของโซโบซไลจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่ผมจะนำมาเสนอในคลิปนี้นะฮะก่อนอื่นจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ รบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ เป็นสารสกัดจากกัญชงใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด นอนหลับไม่สนิทครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย สามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะลองซื้อไปใช้เลยครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วในเรื่องของการใช้ตัวแคปซูลใช้ตัว oil นะครับ ก็สามารถทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูเร็วนะครับ เวลาตื่นมาแล้วนะไม่งัวเงียเท่าไหร่ แล้วก็นอนหลับดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ฝากด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับมีหลายท่าน ซื้อไปใช้แล้วแล้วก็มีรีวิวขึ้นมาเหมือนกันว่าเฮ้ยใช้แล้วดีนะครับ โอเค ในเรื่องราวของโดมินิก โซโบซไลใน คลิปนี้นะครับ คือ ผมอ่ะ จะตั้งประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนต่อไป ถามเพื่อนๆก่อนครับ คิดว่า โดมินิก โซโบซไล มีคุณสมบัติมากพอไหมที่จะเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลในอนาคต อันนี้ให้เพื่อนๆคิดก่อนเลย โอเคมาเข้าสู่เรื่องราวดีกว่า คือถ้าย้อนไปในวัยเด็กของโซโบซไลนะครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าตัวเขาเนี่ย เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแบบไม่ลดละเลยครับ สมัยที่เริ่มต้นอาชีพกับ Red Bull Salzburg นะครับ โซโบซไลหมกมุ่นอยู่กับ เป้าหมายอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือการทำลายสถิติการทดสอบสมรรถภาพของสโมสร เขาขึ้นลู่วิ่งไฟฟ้าครับ เร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า กระทั่งตัวเลขบนหน้าจอเนี่ยพุ่งทะลุขีดจำกัดของสถิติเก่าได้สำเร็จ และสถิติที่โซโบซไลสร้างไว้วันนั้นนะครับ จนถึงวันนี้ ยังไม่มีใครทำลายลงได้เลยนะครับ และนี่เองคือเรื่องราวที่ ยืนยันได้เลยนะครับว่าโซโบซไลตั้งเป้ากับสิ่งใด เมื่อไหร่ที่เขาตั้งเป้าอะไรแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งเขาได้ และในฤดูกาลนี้ โซโบซไลก็ได้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง ถามเพื่อนๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคน ถ้าให้จัดรายชื่อ 11 คน แรกของทีมรักเราเนี่ย จะหน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าตีความว่าฤดูกาลนี้ยังไม่เปิด แล้วเกมต่อไปเกมที่จะเจอเนี่ย เจอบอลหมัดนัดแรก 11 คนแรก มีใครบ้าง หลายคนนะครับเลือกที่จะไม่ใส่ชื่อโซโบซไลอยู่ในแผน เนื่องจากการมาของฟลอเรนเวียส ที่เข้ามาแล้วเป็นคู่แข่งตามตำแหน่งแบบโดยตรงเลยครับในจอมทัพหมายเลข 10 เวียสเข้ามา ด้วยดีกรี ด้วยค่าตัว ทุกอย่าง มีไพ่ในมือเหนือโซโบซไลครับ หลายคนจึงมองว่าโซโบซไลเนี่ยจะต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อรักษาตำแหน่งของตัวเองครับ แต่แทนที่เขา จะยอมถอยเพราะแรงกดดันที่จากการแข่งขันชิงตำแหน่งที่มันสูงขึ้น แต่ดาวเตะชาวฮังการีนวัย 25 ปีคนนี้เนี่ยกลับยกระดับผลงานของตัวเองไปอีกขั้นเลยนะครับถึงปัจจุบันเนี่ย อาร์เน่อ สล็อตใช้งานโซโบซไลเต็ม 90 นาทีในทุกนัดของพรีเมียร์ลีกตลอดทั้ง 10 เกม รวมถึงในแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 4 เกม โดยมีบางช่วงที่โซโบซไลต้องไปยืนประจำตำแหน่งแบ็คขวา เนื่องจากคอนเนอร์แบรดลีย์ยังไม่ฟิต ฟริมปงอาจจะยังไม่เข้าระบบ ตำแหน่งนี้จึงเป็นของโซโบซไลที่เป็นนักเตะที่เรียนรู้ระบบได้ดี แล้วก็เข้าใจในระบบที่อาร์เน่อ สล็อตวางไว้ ความหลากหลายและก็ความสม่ำเสมอนะครับทำให้โซโบซไลเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่ ไว้ใจได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ครับ หลังจากโชว์ฟอร์ม ยอดเยี่ยมครั้งแล้วครั้งเล่าและในเกมล่าสุดเจอกับเรอัลมาดริด เขาก็โชว์ฟอร์มและถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูล เฟอร์จิล ฟานไดค์นะครับเขาพูดในหลังจากจบเกมที่ชนะเรอัลมาดริดนี่แหละเขาบอกว่าสิ่งที่พวกคุณเห็นในสนามเนี่ยคือสิ่งที่คุณจะได้จากดอมทุกครั้ง เขามีความสำคัญกับเรามากครับพลังงานที่เขามอบให้กับทีมนั้นเนี่ยมันมหาศาล คุณภาพที่เขามีมันน่าทึ่งและกำลัง เรียนรู้จากทุกๆเกมที่เขาได้ลงเล่น เขากำลังพัฒนาไปสู่การเป็นนักเตะในแบบที่ทุกคนเชื่อว่าเขาสามารถจะเป็นได้ เขาแสดงให้เห็นสิ่งนั้นกับทีมชาติของเขาแล้วครับและตอนนี้มันคือการรักษามาตรฐานไปตลอดทั้งฤดูกาล ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปและโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดมากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เฟอร์จิล ฟานไดค์บอก ส่วนในเรื่องของการเป็นกัปตันทีมเนี่ยถึงแม้วันนี้เขาจะยังไม่ใช่กัปตันของลิเวอร์พูลและไม่ใช่เป็นรองกัปตันอะไรด้วย แต่ทั้งทัศนคติความมุ่งมั่นและความเป็นผู้นำที่เปี่ยมล้นในสนามเนี่ยล้วนทำให้เขาดูเหมือนเป็นอนาคตกัปตันของลิเวอร์พูลได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นของเขาทำให้เกิดคำถามว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะยื่นสัญญาใหม่ให้กับโซโบสไลเมื่อไหร่ สัญญาฉบับปัจจุบันของโซโบจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2028 แม้จะมีรายงานว่ามีการพูดคุยเบื้องต้นระหว่างตัวนักเตะกับสโมสรไปบ้างแล้วนะครับแต่แหล่งข่าววงในจาก The Athletic เขายืนยันว่ายังไม่มีข้อตกลงใดๆที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ขณะที่หนึ่งคนอย่างไรอัน กราเฟนแบร์กเองก็จะมีสัญญาที่จะหมดลงในปีเดียวกับโซโบ และกราเฟนแบร์กเองก็มีเหตุผลมากพอที่จะได้รับการปรับปรุงพัฒนาสัญญาเนื่องจากฟอร์มยอดเยี่ยมของ กราเฟนแบร์กเช่นกัน เมื่อมองจากฟอร์มของโซโบนะครับในฤดูกาลนี้คงไม่น่าแปลกใจอะไรเลยถ้าหากลิเวอร์พูลจะพิจารณาแต่งตั้งเขาเป็นกัปตันทีมคนใหม่รวมถึงจะให้สัญญาของเขาด้วย โดยสถานะที่โซโบสไลมีในตอนนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นตัวเต็งสำหรับบทบาทผู้นำโดยเฉพาะเมื่อแอนดี้โรเบอร์สันอยู่ในช่วงโรยราเฟอร์จิฟันไดก็อยู่ในช่วงโรยราเหมือนกันและสัญญาก็เหลืออีก2ปีอิบราฮิมาโกนาเต้ ก็ไม่รู้จะต่อสัญญาเมื่อไหร่อลิสันเบเกอร์ก็ใกล้จะหมดสัญญาเช่นกัน ซึ่งก็เหมือนกับทางโมฮาเหม็ด ซาลาห์อีกคนหนึ่งที่จะหมดสัญญาในปี 2027 หากคนใดคนหนึ่งหรือหลายคนนะครับ ออกจากทีมมาจริงๆ โซโบสไลก็จะเป็นหนึ่งในนักเตะอาวุโสที่สุดของสโมสรทันทีนะครับ ในบทบาทในสนามเนี่ย โซโบสไลก็ไม่ใช่ผู้นำที่จะชอบตะโกนปลุก ใจหรือว่าใช้เสียงดังในสนามแต่โซโบเนี่ยเป็นผู้นำด้านผลงานครับและรู้ดีว่าการแบกทั้งทีมเนี่ยไว้บนบ่ามันเป็นอย่างไร ในขณะที่ตอนอายุ 22 นะครับโซโบสไลได้ถูกแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมชาติฮังการีนซึ่งถือว่าเป็นกัปตันทีมที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของทัพแม็กย่าเลยนะครับ มีคำพูดหนึ่งของร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับอดีตกองหน้าระดับตำนานของลิเวอร์พูลเขาพูด ในรายการของ Prime Sport หลังจบเกมเจอกับเรอัลมาดริดนี่แหละ เขาพูดถึงโซโบสไลแบบนี้ครับเขาบอกว่า โซโบเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่จะตะโกนปลุกเร้าทีมนะครับหรือเรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆด้วยคำพูดแต่เขานำทีมด้วยการกระทำด้วยวิธีที่เขาวิ่งอย่างไม่หยุดยั้งในสนาม อันนี้ถ้าจะตีความออกมาเนี่ย ก็จะประมาณว่าโซโบเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับเขาแค่แสดงผลงานออกมา แสดงผลงานให้คนอื่นได้เห็นให้เพื่อนร่วมทีมได้เห็นว่าการวิ่งของเขาการวิ่งเพื่อทีมเนี่ย มันสำคัญแค่ไหนและเขาเนี่ยแหละที่จะเป็นผู้นำในสนามโดยที่ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เสียงเชียร์หรือว่าการปลุกเร้าอะไรต่างๆเลย คือถ้าเทียบกับเป็นการเป็นผู้นำเนี่ย บางคนมี เป็นผู้นำที่แบบสั่งการ อะไรอย่างนี้ แต่อีกฝั่งหนึ่ง เป็นผู้นำเหมือนกันแต่อาจจะใช้เรื่องของการกระทำการทำให้ลูกน้องเห็นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะขยายความจากการ สิ่งที่ความเป็นผู้นำที่ร็อบบี้ฟาวเลอร์เขาได้ พูดไว้ ในยุคของอาร์เน่อ สล็อตนะครับก็ไม่ได้มีระบบกลุ่มผู้นำของนักเตะเหมือนที่สมัยเยอร์เกนคล็อปนะครับ ตอนนี้มีเพียงเฟอร์จิฟันไดเป็นกัปตันทีมแล้วก็ แอนดี้โรเบอร์สันเนี่ยเป็นรองกัปตันทีม แต่โซโบเนี่ยซึ่งกลายเป็นตัวจริงคนสำคัญของทีมเนี่ยกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยพร้อมที่จะมีบทบาท เป็นผู้นำในทีมมากขึ้นเรื่อยๆส่วนชีวิตนอกสนาม โซโบเนี่ยก็เต็มไปด้วยความสุขครับ เขาเพิ่งเป็นคุณพ่อมือใหม่ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงกับครอบครัวในเมืองลิเวอร์พูลครับเขารักบรรยากาศของแอนฟิลด์รักความสัมพันธ์ที่มีกับแฟนบอลและชื่นชอบกับการสนับสนุนอันยิ่งใหญ่ที่เขาได้รับ เขาเคยให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ทางการของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับตอนช่วงซัมเมอร์เขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยคิดว่านี่คือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในอาชีพครับทั้งในและนอกสนามเลย ผมรู้สึกว่าผมได้พบกับคนที่ใช่ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกต้องไม่ใช่แค่ในสนามนะแต่ชีวิตนอกสนามก็ด้วยครับ ความสามารถในการรับมือกับช่วงเวลาสำคัญเนี่ยและการลุกขึ้นสู้หลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากคือสิ่งที่แบ่งแยกคนที่จะประสบความสำเร็จกับผู้ที่ล้มเหลวออกจาก ถิ่นแอนฟิลด์ โซโบซไลที่ผ่านมาเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและเขาก็อยู่ในกลุ่มแรกก็คือผู้ประสบความสำเร็จเขามีเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ในมือและตั้งเป้าที่จะเพิ่มมากขึ้นกว่านั้นอีก ในสายสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีม เขามีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ทั้งคู่เนี่ยมีจุดร่วมคล้ายกันนั่นคือความกระหายในทุกนาทีที่ลงเล่นและความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์คุณภาพของตัวเองให้เห็นในทุกๆเกม หนึ่งในภาพจำของ หลายๆคนนะครับอย่างที่เรียนไปตอนต้นคลิปก็คือโซโบซไลเนี่ยนอนราบกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า หลังสิ้นสุดเสียงนกหวีดสุดท้ายในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เกมนั้นเขาวิ่งจนแทบหมดแรงครับและได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ในชัยชนะครั้งแรกของลิเวอร์พูลที่สนามแห่งนั้นเนี่ยเกือบ10 ปีครับ ทันทีที่เขาลุกขึ้นจากพื้นเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เดินเข้ามาเพื่อแสดงความชื่นชมต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยมของโซโบซไล และในพรุ่งนี้นะครับโซโบซไลก็จะต้องแสดงความเข้มข้นในระดับเดียวกันอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อลิเวอร์พูลเนี่ยต้องกลับไปเยือน ทีมสีฟ้าของเมืองแมนเชสเตอร์อีกครั้งหนึ่ง แต่แน่นอนว่าความกดดันแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาหวั่นไหวครับ ที่ผ่านมาเขา ผ่านอะไรมาเยอะแล้วครับในวัย 22 ปีเป็นกัปตันทีมชาติแล้วและตอนเนี้ยเขาก็อายุ 24-25 เขาก็มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจเหลือเกิน ในความแข็งแกร่งด้านจิตใจในร่างกายเขาก็มีดีอย่างที่ทุกคนทราบดี รูเบน ปีเตอร์สครับหัวหน้าทีมโค้ชฟิตเนสของลิเวอร์พูลเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเบลเยียม GVA เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเขาถูกถามว่าถ้าให้เลือกนักเตะที่ประทับใจที่สุดในเรื่องของสมรรถภาพร่างกาย รูเบน ปีเตอร์สจะเลือกใคร คำตอบของเขาก็คือ โดมินิก โซโบซไลเนี่ยเลยครับ เขาบอกว่าความสามารถในการวิ่งของโซโบเนี่ยและระดับความเข้มข้นที่ใส่ลงไปในตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย ปีเตอร์สไม่เคยเห็นใครแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ย้อนไปในเกมเจอกับเรอัลมาดริดครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาตัวเลขของโซโบซไลก็ยอดเยี่ยมครับไม่ใช่แค่เรื่องของการวิ่ง เขาคือผู้เล่นที่ยิงเข้ากรอบมากที่สุดในทีม5ครั้งจ่ายบอลสำเร็จมากที่สุด40ครั้งเปิดบอลมากที่สุด3ครั้งและมีจำนวนการสัมผัสบอลเป็นอันดับ2เขากดดันคู่แข่งตั้งแต่แดนบนครับไล่ปิดพื้นที่อย่างมีวินัยครับแล้วก็ไล่ประกบผู้เล่นเรอัลมาดริดทุกจังหวะและยังทำแอสซิสต์สุดงามให้กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โขกประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย แต่สิ่งเดียวที่น่าเสียดายคือเขาเนี่ยไม่ได้มีชื่อบน scoreboard ที่จะเป็นคนทำประตูเพราะโดนตีโบคุกตัวเนี่ยปฏิเสธหลายต่อหลายครั้งโชว์ super save ครั้งแล้วครั้งเล่าจนโซโบซไลเนี่ยไม่มีชื่อนะครับในการเรื่องของการเป็น คนทำประตู ปกติแล้วเนี่ยมิดฟิลด์ที่ทำงานหนักหรือสายความขยันเนี่ยมักจะไม่ได้รับคำชื่นชมในระดับที่พวกเขาสมควรได้รับจากแฟนบอลครับซึ่งส่วนใหญ่มักจะโฟกัสไปที่นักเตะที่ทำประตูหรือแอสซิสต์ได้มากกว่า แต่อย่างไรก็ตามครับโซโบซไลกลับได้รับคำยกย่องอย่างเต็มที่จากแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกสัปดาห์ครับว่าเขาเนี่ยคือหนึ่งในแกนหลักที่ทีมขาดไม่ได้ แม้จะยังต้องปรับปรุงในเรื่องของการจบสกอร์ให้เฉียบคมมากกว่านี้นะครับแต่สิ่งที่เขาขาดในแง่ของจำนวนประตูเนี่ยก็ชดเชยได้ด้วยอิทธิพลตรงกลางสนามในทุกๆเกมถึงตอนนี้นะครับโซโบซไลคือผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ และถึงแม้จะฟอร์มยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับแต่ความรู้สึกมันก็ยังกลับชัดเจนขึ้นว่าเส้นทางของโซโบซไลกับลิเวอร์พูลเนี่ย มันเหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไอ้คำว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเขาล้มแล้วลุกนะแต่เหมือนว่าทุกๆที่เขา ฟอร์มดีอ่ะมันจะมีความสดใหม่อะไรมากขึ้น มันจะมีความสดใหม่ที่ก้าวขึ้นมาว่าเฮ้ย โซโบซไลฟอร์มดีแล้วลิเวอร์พูลก็จะฟอร์มดีไปด้วยแล้วการที่เขาฟอร์มดีเนี่ยมันเหมือนมีพลังชีวิตใหม่เหมือนแบบ มีอะไรที่มันทำให้แฟนๆน่ะตื่นตาตื่นใจในเรื่องของเฮ้ยการวิ่งของเขาทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีความคึกคักมีความสดชื่นอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของโซโบซไลที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ก็พอนึกถึงเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็เห็นภาพเลยครับภาพนั่นแหละฤดูกาลที่แล้วที่โซโบเนี่ยนอนราบกับพื้นราบกับคนหมดแรงขนาดเขาเป็นคนที่วิ่งเยอะที่สุดในวิ่ง อึดที่สุดในทีมเขายังหมดแรงขนาดนั้นโอ้คิดดูว่าโซโบซไลต้องใช้พลังงานขนาดไหนที่ใช้ในเกมนั้นและเกมในวันพรุ่งนี้นั่นแหละจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่โซโบซไลก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกันเพื่อให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลับออกจาก เอติฮัดสเตเดียมด้วยผลการแข่งขันที่มันดีที่สุดนะครับโอเคในเนื้อหาว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเอามาฝากกันในเรื่องของโดมินิก โซโบซไลขอบคุณทุกการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงสุขภาพกายใจที่ดีนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ